สวัสดียามเช้านะครับ ก็ วันนี้นะครับตื่นขึ้นมาก็มาเจออย่างนี้นะครับ เจออย่างนี้เลยครับ ปลานะครับ ปลา มีอาการแบบขาดไนโตรเจนนะครับ โอ้ยขาดออกซิเจนครับ ผิดนะครับ ขาดออกซิเจนนะครับ ก็ขึ้นมา หายใจอย่างนี้นะครับ ก็คือในช่วงกลางคืนน่ะออกซิเจนในน้ำน่ะมันจะต่ำนะครับ ก็เพราะนะครับเพราะหนึ่งนะครับการให้อาหารนะครับ การให้อาหารในจำนวนมากไปนะครับ ตัวนี้คือ สาเหตุที่ ทำให้น้ำเน่าก็คือการที่ ขุดดินนะครับ ขุดแล้วก็โยนหญ้านะครับ โยนหญ้าลงใน สระมากเกินไปนะครับแล้วก็มีการ ทิ้งแตงโมทิ้งมะละกออะไรลงให้ปลาเยอะแล้วก็มีการหว่านลำอ่อนนะครับก็เลยทำให้น้ำเสียได้เร็วนะครับ ก็เลยทำให้ปลาขึ้นมาอยู่อย่างนี้ นะครับ นะครับนี่นะครับ ปลาทับทิมปลานิลนะครับขึ้นมาแบบ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู วิธี นะครับ วิธีแก้ไขนะครับแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ดูปลานะครับ ขึ้นมาเยอะมากนะครับ นี่คือ สิ่งที่ควรระวังนะครับ สิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับเรื่องการให้อาหารนะครับ ดูสภาพน้ำของเราด้วยนะครับ สิ่งที่ทำก็คือนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไม่เข้าไปใกล้นะครับเดี๋ยวเสียงดัง ก็เราก็เอา น้ำนะครับ น้ำจากแหล่งอื่นที่มีออกซิเจนนะครับสูงๆนะครับ เช่นเนี่ยนะครับผมเอามาจากคลองที่อยู่ข้างกันเนี่ยนะครับ ดูดขึ้นมาเลยครับดูดขึ้นมาแล้วก็ เอาลงไปเติมในสระนะครับ ตอนนี้เป็นวิธีที่ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นการเติมออกซิเจนเข้าไปในตัวนะครับ การดูดขึ้นมาเนี่ยทำให้น้ำแตก ออกมาแบบนี้ก็คือมันจะ รับออกซิเจนได้เยอะนะครับ น้ำมีออกซิเจนเยอะแล้วก็เป็นน้ำใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเติมเข้าไปจนแบบ เต็มสระเลยนะครับเต็มสระเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับ นี่นะครับถ้าเป็นน้ำใหม่นะครับ พวกกบพวกปลาก็จะชอบนะครับเห็นไหมฮะ ขึ้นมารอหมดเลยนะครับขึ้นมารอเลยนะฮะ นี่นะครับ น้องกบนะครับ มารับน้ำใหม่ ก็ เติมไปเรื่อยครับเติมไปจนกว่า น้องปลาเนี่ยจะไม่ขึ้นมาแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูวันพรุ่งนี้ว่าจะขึ้นไหมถ้าขึ้นเราก็ต้องเติมใหม่ ก็คือออกซิเจนเนี่ยเขาน่าจะไม่พอละน้ำข้างล่างน่าจะเสียมากละนะครับ เราดูน้ำข้างบนเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่ามันเสียมากขนาดไหนนะครับเพราะว่า พวกเศษตะกอนพวกอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยเขาจะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ เขาจะลงไปอยู่ข้างล่างเนาะนะครับ โอเคนี่น้องกบนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดู ปึ๊บนะครับ กบนะครับ กล้องจะแตกหน่อยนะครับเพราะว่าซูมไกลมากนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ วิธีง่ายๆครับ